ทุกคนในบริษัทนักร้องพี่ๆทีมงานทุกคนรักปายนะครับ แล้วก็ เป็นน้องคนหนึ่งที่นิสัยดีมากนะครับ เพราะฉะนั้น ที่เขามาได้ทุกวันนี้ไม่ต้องแปลกใจหรอกนะครับ เพราะความน่ารักของตัวเขาเองนะครับ แล้วก็ <coughs> นิสัยใจคอหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งก็นะครับปายก็ได้ปล่อยซิงเกิลของตัวเองมา สองสามเพลงแล้วนะครับ ก็ยังไม่เคยติดมาแรงเลยนะครับ เพราะว่าช่องสิงห์เรคคอร์ดเนี่ยเป็นช่องใหม่ แล้วก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่อง การเข้าไปติดมาแรงใน YouTube Thailand อยู่ แต่ตอนนี้ผมก็พยายาม กำชับให้โปรดิวเซอร์พี่นิกเองเนี่ย พยายามอัพงานให้มันถี่สม่ำเสมอขึ้น สัปดาห์ละ1เพลงหรือ2สัปดาห์หนึ่งสองงานอย่างน้อยอะไรเงี้ย เพื่อให้มัน เกิดเขาเรียกอะไรล่ะ เวลา AI มันตรวจจับว่าช่องนี้มีความเคลื่อนไหวตลอด มีการปล่อยงานตลอด มันก็จะไปติดในมาแรงบ่อยนะครับ ส่วนช่องบ้านสิงห์เนี่ย แล้วก็สิงห์ Music Channel เนี่ยติดมาแรงบ่อยอยู่แล้ว เพราะว่าผมปล่อยงานค่อนข้างจะบ่อยและสม่ำเสมอ ก็ เลยตัดสินใจนะฮะผมรู้เลยว่ายังไงก็ถ้าปล่อยบ้านสิงห์เนี่ยปายติดมาแรงอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยเดี๋ยวเอามาลงช่องบ้านสิงห์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปายครั้งหนึ่งว่า เพลงที่ปล่อยใน YouTube เนี่ยขึ้นไปติดมาแรง คือถ้าพูดตามตรงนะ ถ้าผมจะให้นักร้องทุกคนในค่ายติดมาแรงผมลงช่องบ้านสิงห์อย่างเดียวเนี่ยติดมาแรงอยู่แล้วทุกเพลง ผมบอกเลยทุกเพลง 90% อะ แต่ผมก็ต้องเลือกลงตาม unit เขานะฮะอันนี้อยู่ S Peak Music ไปลง S Peak อันนี้อยู่สิงห์เรคคอร์ดก็ไปลงสิงห์เรคคอร์ด อันนี้อยู่สิงห์มิวสิกก็ไปลงสิงห์มิวสิก ส่วนช่องบ้านสิงห์เนี่ยมันเป็นช่องที่ลงคลิปบ่อยมาก แล้วก็ลงคลิปเยอะนะฮะทำให้ติดมาแรงง่ายนะครับ <coughs> ก็ ผมลงไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ คลิปเพลงไอ้โลกทั้งใบเนี่ยนะครับ ตอนแรกที่น้องโพสต์ออกไปว่าจะลงช่องสิงห์เรคคอร์ดใช่ไหม ผมก็แอบฮาอยู่แอบฮาในใจว่าเฮ้ย ไปลงช่องนั้นเดี๋ยวมึงไม่ติดมาแรงนะไป แต่ผมก็ไม่ได้ไปบอกน้องนะ ผมก็เพราะว่าการลงคลิปวิดีโอทั้งหมด 99% ของค่ายผมเป็นคนอัพลงเอง ผมก็เลยอ่ะ ครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าอยากให้มันมีคลิปที่ติดมาแรงอ่ะ <laughs> ผมก็เลยเอาไปลงช่องบ้านสิงห์ให้มัน ก็ปรากฏว่าติดมาแรงจริงนะครับ ก็ยินดีกับปายด้วยนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ปายนะครับ เมื่อคืนก็ happy birthday ไอ้ แกปเปอร์ไปนะครับ นุกปายก็ นั่งกินข้าวด้วยกันอยู่ข้างกันนะ ก็ได้พูดคุยกันสัพเพเหระนะครับ คนในค่ายพวกนักร้องพวกอะไร ก็อบอุ่นนะฮะบ้านสิงห์ก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิมน้องๆก็ยังน่ารักเหมือนเดิมเป็นกันเองนะครับ เวลามีกิจกรรมมีอะไรที่เกี่ยวกับค่ายเขาก็มารวมตัวกันนะครับ support กันนะครับ หนึ่งในมาแรงต้องมาแล้ว เพลงฉันนภาเพลงฉันนภาเด็ดมากนะนุกจะเป็นคนร้องให้ปายนะเพลงนี้แต่งโดยคุณกูหงนครนะครับเพราะมากนะครับ หลายๆเพลงตอนนี้กำลังจะทำแล้วเนี่ยกำลังในช่วงว่างๆเนี่ยน้องๆกำลังอัดเพลงวันนี้นุกก็จะอัดเพลงปายก็จะอัดเพลงที่เป็นเพลงคู่กันนะครับโอ้โหแบบตอนนี้กำลังเร่งทำเพลงออกมาเยอะมากเลยในช่วงที่โควิดเนี่ยก็ดีเนี่ยโควิดมันก็ดีเงี้ยดีที่น้องได้ทำงานแต่ไม่ดีตรงที่น้องไม่มีรายได้แล้วก็อาจจะไม่ได้ไปพบพี่ๆตามงานคอนเสิร์ตต่างๆนะครับก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ รอเพลงฉันนภาโอ้โหเด็ดมากเพลงนี้ ไอ้กูมันแต่งได้ไงวะ กูก็เป็นน้องอีกคนหนึ่งที่เป็นคนเก่งนะครับก็อยากฝากสนับสนุนเขาหน่อยนะครับแต่ว่าเขาอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นหรอก ในด้านการ entertain หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นคนที่แต่งเพลงเก่งคล้ายๆสอนอ่ะสอนราชสีห์อะไรเงี้ยคือพวกนี้มันจะมีบางอย่างที่ดี <laughs> แต่บางอย่างที่อาจจะยังต้องปรับปรุงอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาอาจจะมี look ที่ไม่ได้ขายมากแต่ว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถนะครับเพราะฉะนั้นเด็กที่อยู่บ้านสิงห์ทุกคน ผมบอกเลยว่า มีของกันทั้งนั้นนะครับ ฉันนภานะวันนั้นมันเดินมามันมาพูดที่ออฟฟิศ ผมนั่งอยู่ ห้องข้างล่างเลยห้องรับแขก พี่ผมมีเพลงมาเสนอครับ เพลงอะไรวะ ฉัตรนภาครับพี่ <laughs> เฮ้ย คิดได้ไงวะมึงใช้ใครร้องให้นุกร้องครับไอ้ มึงแต่งมาเลยไอ้นุกเดินมาพอดี ไม่ไอ้นุกไม่รู้เดินมาจากไหนสวัสดีครับพี่สิงห์เอ้ยนุกนี่กูมันเอาเพลงมาเสนอเนี่ย ชื่อเพลงฉันนภา ไอ้นุกนี่ตาวาวลูกวาวเลย เพลงฉันนภาเลยพี่ เมื่อวานมันก็เลยไปทำไกด์ทำอะไรเสร็จไอ้นุกเดินมาผมอยู่ที่บ้านวัน Happy Birthday เตะไอ้แก๊ปเมื่อคืนนี้ พี่ผมฟังไกด์พี่กูแล้วโคตรเพราะเลยพี่ฉันนภาพี่ผมจะเข้าห้องอัดแล้วพรุ่งนี้เอาทำเลยเร่งทำเลย นุกก็ชอบมากนะฮะชอบมากเพลงฉันนภามันก็พูดในวงกินข้าวอะไรกับปาย ร้องเพลงเพื่อเธอนะนี่ฉันนภานี่เพราะมากปายก็ยิ้ม รู้สึกว่าเหมือน เป็นตัวแทนนะเนาะแบบ <coughs> นุกร้องเพลงให้ปายอ่ะแบบมันก็ปลื้มนะเป็นผู้หญิงเป็นเพื่อนอะไรก็ช่างอ่ะคือคนร้องเพลงเพื่อคนคนหนึ่งอ่ะ มันรู้สึกปลื้มนะคนผมก็นั่งดูมันก็ยิ้มยิ้มปายก็ยิ้มยิ้มนุกก็บอกนี่ทำเพื่อเธอเลยนะเนี่ยเพลงนี้ <laughs> ฉันนภา ชื่อเพลงมันเพราะมากนะฮะ ผมก็ฮาอยู่ผมก็บอกว่าเอ้ย ชื่อเพลงนี้มันเพราะไอ้ชื่อมันเพราะ แล้วไงเอ้ยเจอไอ้ปายพอดีขับรถสวนกัน <laughs> ไอ้ปายไอ้ตายยากว่ะเอ้ยมันบังเอิญเกินไปหรือเปล่าโลกนี้ มันขี่รถสวนผมมันโบกมือให้ผม ก็ผมบอกว่าเฮ้ยปายชื่อมึงเพราะนะเนี่ยแต่งเป็นเพลงได้เลยฉันนภา มึงมาดูชื่อพี่สิถ้าเพลงชื่อณัฐภพมันจะเป็นยังไงวะ <laughs> ชื่อปายเพราะนะเป็น ชื่อมันเพราะแล้วมันก็ โง่เฮงดีเนาะชื่อมันโง่เฮงดีว่ะฉัตรนภาเพราะดีว่ะเอามาแต่งเป็นเพลงได้เฉยอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ไอ้พายกับรถสวนกับผม ทะเบียนศรีสะเกษใช่ไหมรถไอ้สีขาว ใช่น่าจะใช่อยู่หรอก นี่ผมกำลังจะไปที่ออฟฟิศ ปายมันไม่รู้มาจากไหนเมื่อกี้นี่ขับรถสวนกัน ก็โอเคก็นะครับถือว่า เป็นหนึ่งอย่างที่ก็ คิดไว้ไม่มีผิดนะครับก็ไปปล่อยลงช่องบ้านสิงห์นะฮะเพื่อให้น้องไปติดมาแรงนะครับไม่มีอะไรในกอไผ่หรอก <laughs> คือจริงๆยอดวิวปลายกับนกมันค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วเวลาออกสตาร์ทในการปล่อยเพลงนะหลัก 300,000 ขึ้นเนาะต่อวัน 3-5 แสนอย่างเงี้ย บางทีไปแตะเกือบล้านก็มีวันเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เสียดายวิวมันไม่ใช่อะไรหรอกคืออยากให้น้องมันติดมาแรงบ้างเพลงปลายยิ่งโอ้ยอดวิวเขาเยอะมากเลยปล่อย แต่พอ ปล่อยสตาร์ทออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้ววิวมันค่อนข้างนิ่งอันนี้เราไม่ซีเรียสเนาะแต่ว่า มันก็ถือว่าถ้าอยู่ในช่องที่มัน ติดมาแรงมันก็จะ มีแรงบวกเพิ่มเข้าไปอีกหมายถึงว่าคนที่ไม่รู้จักน้องก็อาจจะมาติดตามคนที่ไม่รู้จักบ้านสิงห์ก็มากดติดตาม Subscribe ช่องเพิ่ม คนเคยว่าน้องร้องเพลงไม่ดีอาจจะเปลี่ยนใจหรือ มาฟังใหม่มันร้องดีขึ้นอาจจะอะไรอย่างนี้นะฮะมันก็มีผลดีหลายๆอย่างนะครับที่เพลงเข้าไปติดมาแรง ส่วนมากอย่างติด top three หรือ top five เนี่ยอันดับ 3-5 เนี่ยคนมันจะชอบกดเข้าไปดู YouTube เนี่ย ถ้าเกินอันดับ 5 เนี่ย คือความยาวของหน้าจอกับคลิปวิดีโอเนี่ยที่สายตาคนจะมองเห็นเนี่ยมันอยู่ 1-5 นะฮะโดยประมาณ 1-3 เนี่ยยังไงคนก็เห็นคนก็จะกดเข้าไปดูว่าเขาเป็นใครที่ขึ้นมาติดมาแรงเพราะนั้นการติดมาแรงเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนศิลปินหรือคนทำคลิปคอนเทนต์ต่างๆยูทูบเบอร์นะฮะ ก็อยากติดมาแรงติด top five ทุกๆคนนั่นแหละนะครับส่วนใครที่ยังไม่ติดก็ต้องพยายามต่อไปนะครับ